สวัสดีครับ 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 วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 16
กุมภาพันธ์
มันกุมภาพันธ์ที่ไหนลูก 16 ตุลาคมครับ 2565 ครับ วันนี้ก็ปกติวันทุกๆวันอาทิตย์นะผมจะเข้ามาดูหน้างาน ก่อสร้างสำนักงาน แล้วก็เป็นโกดังของ บริษัทนเรศหินอ่อน หรือ ที่นี่มันจะเป็น Station Stone นนทบุรี หรือเรียกสั้นๆว่า Station 3 ของนเรศหินอ่อนของเรานั่นเองนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เริ่มก่อสร้างมาได้ประมาณเดือนกว่าละ ก็ได้ส่วนสำนักงานชั่วคราวก่อน แล้วก็ มี กำลังสร้างโกดังได้แค่ประมาณสัก 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เองครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่า
ปักแดงธรรมชาตินี่จ้ะ
อุ้ย เราไปดู
จ้า
กันเลยว่ายังไงบ้างอย่าเพิ่งขยับลูก
ไป
นี่คือส่วนที่ก่อสร้างอยู่นะครับ ไปดูกัน
เจ๊ จ้าจ้า
เอ้พอก็ เดินไปดูกันโอเคครับ ไปดูกัน
ไม่ใส่รองเท้าไหมคะ
คุณนายไม่ใส่ลูก
ไม่หรอคะ
วันนี้ก็ไม่ค่อยมีแดดครับ ฝนจะตกหรือเปล่าไม่มั่นใจครับ นี่ยังเป็นแค่อาคารเพียง 20% ครับ จะมีเสาที่ต้องรอขึ้นโครงการใหญ่โครงสร้างกลางส่วนกลางนี่อยู่ จุดนี้จะเป็นจุดเก็บพวกกลุ่มงาน 10x10 ครับ ซึ่งจะเอาเข้ามาเก็บได้แล้วในวันที่ 20 ที่จะถึงนี้อีกประมาณสัก 3-4 วันนี้ 5 วันนี้ประมาณนี้ครับ โอเค